สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์
บุญกนภัทรชินวงศ์ค่ะ
ในช่วง
บุญเชิง
สงตอบ
อาจารย์
ทำไมอีกแล้วลูก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรื่องนี้นะบุญไปเจอมาในเพจค่ะอาจารย์
ทำไม
อาจารย์รู้จักคุณลุงมานพปะคะ
คุณคุ้นอยู่นะที่เป็นข่าวเป็นคราวเกี่ยวเรื่องของไปกินแล้วไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่า
ที่ ใช่
แกเกิดที่ไหนอีกแล้วมึงไปก่อเหตุที่ไหนอีกลูก
กินแล้วไม่จ่าย
ที่ไหนลูก
แต่อาจารย์รู้ป่าวว่าคุณลุงมานพเขาจะมีวิธีการเนี่ยที่จะแบบก่อนที่เขาจะไม่จ่ายอะคือเขาจะลงไปชัก
จ้า อย่างนี้เหรอนี่เหรอลูก
เหมือนเลย
ไม่ใช่เขายิ่งกว่าอาจารย์อีก
ชักเสร็จแล้ว เขาชักดาบเลยอาจารย์วู้
เออเหรอ
ใช่
คือไม่ยอมจ่ายเงิน
เขาควรจะ casting เป็นนักแสดง
เอ้ย acting บ่อย
แต่ว่า ก่อเหตุแบบนี้คือหลายทีแล้วอาจารย์แล้วอย่างนี้ทำไงอะ
แล้วทำไมเจ้าของร้านเนี่ย
ตำรวจงงแล้ว
ทำไมไม่ดำเนินคดีอ่ะแล้วพี่ตำรวจทำไมไม่ดำเนินคดีอ่ะ
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ
ก็สงสัยที่กฎหมายมีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครเนี่ย มาสั่งซื้อบริโภคอาหารเครื่องดื่มของเราเนี่ย
ค่ะ
หรือเข้าพักในโรงแรมของเราเนี่ยแล้วไม่จ่ายเงิน
ค่ะ
โดยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีเงินจ่าย แล้วก็ชักดาบอย่างนี้ดำเนินคดีอาญาได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา345ครับกฎหมายบอกว่าผู้ใดสั่งซื้อ
ค่ะ
และบริโภคอาหารเครื่องดื่มหรือเข้าพักในโรงแรมโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเองน่ะไม่สามารถชำระเงินได้โทษจำคุกไม่เกิน3
ค่ะ
เดือนปรับไม่เกิน 5,000 บาท
โอ้
หรือทั้งจำทั้งปรับ
3 เดือนปรับไม่เกิน
ถูก
5,000 บาทหรือทั้งคลำทั้งจับ
ไม่ใช่ทั้งคำทั้งกลับเลยคือโดยตำรวจดูตรวจสอบตามตัวคำดูว่าเงินมีเปล่า
<laughs> หลอก อ๋อ
แบบที่หนูบอกเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยบางทีพี่น้องประชาชนเขาไม่ทราบว่าจะจัดการพวกกินแล้วไม่จ่ายหรือเข้าพักในโรงแรมแล้วไม่จ่ายเงินอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆแล้วมีกฎหมายอาญาอยู่ครับแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งได้อีกนะ
ค่ะ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 กฎหมายว่าผู้ใดจงใจ
ค่ะ
กระทำต่อบุคคลโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหาย อะไรอะทรัพย์สินในหนึ่งแทนที่เขาจะมีรายได้เข้ามา
ค่ะ
ไม่แน่ท่านว่าผู้นั้นกระทำละเมิดจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับท่านดูบุญชงสงตอบดูข่าวเย็นประเด็นร้อนหรือถกไม่เถียงท่านสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลย
แต่เวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์เราสองคนต้องไปกันก่อน
นี่ ถูก
คุณผู้ชมคะถ้าใครมีข้อกฎหมายอะไรสงสัยสามารถส่งมาที่เพจได้เลยค่ะข่าวเย็นประเด็นร้อนนะคะเพราะเดี๋ยวบุญจะชงอาจารย์สงจะเป็นคนตอบสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน
จ่ายด้วย
รีบไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ